ได้เป็นชิ้นป่ะ
ไปพูดนี่
ครับไก่เราก็เป็นไก่ตีนะครับไก่ตีไม่ชนะเราก็มาเอามาทำไก่ใต้น้ำ
เออเขามีหัวหน้าขาไก่นี่แม่ ตัวยุดได้เอามาได้
หาตัวโซ่หาตัวนั้นโซ่หาตัวนี้
โอ้ย
กำลังคั่วอยู่นะครับ
ขาไก่ทั้งก้อนปลาไหลนี่
เครื่องกับพริกข่าตะไคร้กูด ไก่ใต้น้ำสูตรสุพรรณ
บ่ควรสารคาม
พ่อครัวสารคาม คนปรุงสุพรรณ
สนับสนุนลูก
โอ้ใส่พริกหลายแล้วนะ
ไก่ตัวใหญ่
ตัวนี้ ต้องใส่พริกเยอะไก่ตัวใหญ่ครับเราต้องดูไก่ว่า น้ำครับเวลาเรา ปรุงเครื่องเราก็ปรุงในหม้อนึ่งเลยครับ คนให้เข้ากันครับ ใช้เตาแก๊สและเตาถ่าน ถ่านนั้นคือจะสุกเร็วนะครับ
คุณยายทำไมใส่ถ่านเยอะเกิน ไว้นั่งผู้โยงว่าอะไร
ไก่ใต้น้ำเมื่อเรา มันคล้ายๆกันอบครับนานๆไปแล้วก็จะเนื้อจะนุ่ม แล้วกะเพราใส่ตอนไหนเนี่ยกะเพราเนี่ย
มันใกล้จะสุก
ตอนใกล้สุกเนาะ
จริงก็ ไม่จริงเขาไม่ใส่กันนะ
เนอะ
แต่บางคน
บางคนก็ชอบใส่ คนให้เข้ากันครับ โปกด้วยหางตะไคร้ครับเลือดก็ใส่สุดท้าย
ดับข้าวปลาเอง
ดับคาว กินคาวของไก่ จากนั้นก็ใช้ผ้าเปียกๆครับ เติมน้ำใส่ชาม ครับ เติมน้ำใส่ชามวางบน
บางทีคนบ่ค่อยหลาย
ประมาณกี่ชั่วโมงสุกนะ
เอาห้าน้ำพอ
ห้าน้ำพอน้ำมันแห้งห้าน้ำ
ถ้าดีก็อาจจะหกน้ำอะไรให้มันเปื่อยเลยเพราะว่าเกรงใจคนที่ไม่มีฟัน
หกน้ำ อ๋อ ครับ
หัวมักตัวเฮาเด้
หกน้ำ
น้ำเป็นเม็ดเป็นเม็ดนะก็เปลี่ยน
น้ำเป็นเม็ดเปลี่ยนแล้ว
ถ้าเป็นเม็ดจะเปลี่ยนเป็นเม็ด ถ้าเดือดมากเดี๋ยวมันจะแห้ง
ไม่ให้เดือดมากนะครับให้
น้ำเป็นเม็ดพอเป็นเม็ด
น้ำเป็นเม็ดเม็ดพอ
เป็นไอ้น้ำเม็ด
เจ้าเทละเกียรร้อยแกร้อย
เทคนิคนะครับ ถ้ามันเป็นเม็ดเม็ดมากมากแล้วก็ เปลี่ยนน้ำทันทีนะครับ ต้องคอยสังเกต ต่อไปเราเปลี่ยนน้ำที่5แล้วนะครับ การเปลี่ยนน้ำก็คือตักน้ำออกครับตักน้ำ
ก้างบอกเอาเจ็ดน้ำมา
เปลี่ยนน้ำเลย บางคนก็ชอบเจ็ดน้ำบางคนก็หกน้ำครับ
แต่ว่านี่เป็นไก่ตีไก่ตัวไก่ตีนะ
ไก่ตีมันเหนียวครับ
มันก็ไม่
น้ำที่7แล้วครับน้ำที่7แล้วพอครับ ครับอ๋อ เรียบร้อย กลิ่นหอมมากครับแล้วใบกะเพราไม่ใส่นะครับ
ใช่เลยครับ
อ๋อ เรียบร้อยน่ากินมาก นุ่มหรือเหนียว
นุ่ม
สีสันน่ากินมากครับไก่ใต้น้ำ จากพ่อครัวสุพรรณ ถ้าสนใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับ
มันโล่งโถ
แก้วน่ะ